ครับสำหรับวิธีง่ายๆที่เราจะแชร์ Media File ไปจาก Computer ไปเล่นที่ทีวีของเราก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ คลิกที่ File Explorer ตรงนี้ข้างล่างนี้ครับปึ๊บก่อนอื่นผมขอเพิ่ม option ตรงนี้ก่อนเพื่อความสะดวก View Show all folder Show library โอเคจะได้มาโผล่ตรงนี้นะครับทีนี้สิ่งที่ผมต้องการจะแชร์ให้ทีวีเล่นก็คือโฟลเดอร์นี้เป็นโฟลเดอร์ยกตัวอย่างครับ ในนี้มันจะมีอยู่สองโฟลเดอร์ย่อยโฟลเดอร์ Record วิดีโอเนี่ยมันจะมีอยู่ สิบสาม ไฟล์ตรงนี้นะสิบสาม ไฟล์นะ แล้วก็ TIG Welding มีอยู่ เก้า ไฟล์ ผมจะแชร์จากหัวมันนี่เลย การที่ผมจะทำจะทำยังไง ผมก็คลิกตรงนี้แหละ คลิกขวาครับ Include in library video ครับ คลิกปั๊บนะมันไปโผล่ที่ตรงนี้นะนี่ไงฮะเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นหนึ่งขั้นตอน ครับต่อไปเราก็มาคลิกที่ Start Setting หรือวิธีอื่นก็ได้นะครับที่เข้าไปเพื่อที่จะไปทำเกี่ยวกับ Network Network ปั๊บ Network and Sharing Center นี่คลิกเข้าไปมาดูที่ตัวนี้ Media Streaming Option คลิกปั๊บอ่าตอนนี้มันปิดอยู่แล้วเปิดนะครับ เปิดตรงนี้นะครับอ่านี่คือ device ที่มันเคยทำขึ้นมาแล้ว นี่คือทีวีเครื่องของผมที่ผมจะไปเล่น อันนี้คือ Computer เครื่องนี้ที่เคยแชร์มาแล้วมันชื่อยังอยู่ ถึงแม้เราจะลบไปแล้ว อันนี้เป็นเครื่องเสียง Onkyo อันนี้คือเกิดจากซอฟต์แวร์ของ แอล จี เอง Smart Share ของ แอล จี ครับแล้วก็แชร์หมดเลยแล้วกันคลิกโอเคง่ายๆ เสร็จละ เรียบร้อยครับ ไอสิ่งที่เราแชร์ตรงนี้ที่เรารวมผนวกมา มันจะไปเป็นโฟลเดอร์หนึ่งแยกย่อยไปใน library ของวิดีโอนี่ครับนี่สองอัน แล้วเราก็ไปเปิดทีวีดูได้เลย แล้วก็มาเปิดที่รูปภาพและวิดีโอ แล้วก็จะเห็นเซิร์ฟเวอร์ Computer เราโผล่ขึ้นมาแล้วเราเปิดเข้าไป ที่เราแชร์ไว้อยู่ใน library ของวิดีโอ เปิดโฟลเดอร์ดู ก็จะเจอ for Media ก็จะเจอสองโฟลเดอร์ย่อย มีไฟล์วิดีโออยู่ในนี้ สามารถเล่นได้แล้ว ก็ อันนี้เหลือหกเพราะว่าอีกสามอันมันเป็นรูปภาพมัน แยกกันอยู่คนละหมวด แค่นี้ก็สามารถแชร์ Media file มาเล่นที่ โทรทัศน์ของเราได้เรียบร้อย